ฟังนะจ๊ะใครที่ไม่ผ่านการสร้างรายได้จากโฆษณาในสตรีม สมัครแล้วสมัครอีกก็บ่ผ่านจักเทีย มันเกิดจากข้อที่สามคำว่าวิดีโอที่เข้าเกณฑ์ ที่สามารถสร้างรายได้จาก Facebook ต้องเป็นวิดีโอที่มีคุณสมบัติแบบไหน หนึ่ง ต้องปฏิบัติตามนโยบายชุมชนและข้อกำหนด วิดีโอที่ไม่ละเมิดนโยบายชุมชนของ Facebook ซึ่งรวมถึงการหลีกเลี่ยงเนื้อหาที่มีความรุนแรง เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ การแสดงความเกลียดชัง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอื่นๆ ต้องหลีกเลี่ยงจากข้อนี้ ก็หมายความว่าต้อง ปฏิบัติตามนโยบายนั่นเอง สอง เนื้อหาเป็นต้นฉบับ วิดีโอควรเป็นเนื้อหาที่สร้างขึ้นมาโดยครีเอเตอร์เอง ไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ หรือคัดลอกมาจากแหล่งอื่น เห็นไหม คุณต้องเป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง ไม่ได้ลอกใครมา ไม่ได้เอามาจากแหล่งอื่น แต่การเอามาจากแหล่งอื่น มันก็มีเงื่อนไขอีก ที่จะว่ากันต่อไป แต่ตรงนี้คือกรณีที่คุณยังไม่ได้อ่านเงื่อนไขอื่น ก็คืออย่าเพิ่งเอามาจากทางอื่นเด้อเฮ็ดเองว่าซั่น ถ่ายเองทำเอง <coughs> สาม ความยาวของวิดีโอ ฟังนะ ฟังนะจ๊ะ ฟังนะจ๊ะ ใครที่ไม่ผ่านการสร้างรายได้จากโฆษณาในสตรีม สมัครแล้วสมัครอีกก็บ่ผ่านจักเทีย มันเกิดจากข้อที่สาม ความยาวของวิดีโอ เพื่อให้สามารถแทรกโฆษณาได้ วิดีโอควรมีความยาวอย่างน้อย สาม นาที โดยเฉพาะสำหรับการใช้โฆษณาในช่วงกลางของวิดีโอ มีเขียนไว้เลยนะ สมัยผมทำ Facebook ใหม่ๆ การสร้างรายได้จากโฆษณาในสตรีม ถ้า ทำไม่ถึง สาม นาที อย่าฝันว่ามึงสิได้เงิน ไม่เข้าเลย โฆษณาไม่เข้าเลย มันมีช่วงหลังๆนี่ที่ Facebook นาทีครึ่ง สอง นาทีมันเข้าให้ ตอนนี้มันจะกลับไปเป็นแบบเดิมแล้วนะ ที่เจ้าบ่ได้เงินนะ ไปดูว่าความยาวของคุณถึง สาม นาทีไหม มีส่วนร่วมของผู้ชม วิดีโอควรมีส่วนร่วมจากผู้ชม เช่นการกดไลค์ การแชร์ การแสดงความคิดเห็น และการดูจนจบ บางคนไม่เคยพอเลย ไม่เคยพอเลยอาจารย์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกก็ไม่พอค่ะ คือมีแต่สามวิกับสิบห้าวิ หนึ่งนาทีก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ แล้วมันสิพานได้ยังไงบ้านี่ทำคลิปบางคนทำเกินสามอีกแปด แปดนาทีก็มี ผ้ายางเขาอ้อมปลาอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าพาไปดูสวนนะ พาดูเจ้าของนี่ละ พาดูตนเองนี่ ถ้า สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในป่านะคะ มาเก็บเห็ดค่ะ ค่ะ นี่ก็เห็ดหลายหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ประทับใจอีหลีนี่ข้างหลังก็เป็นเห็ดค่ะนะข้างหน้ากับคนหลายขนาดเลยค่ะ เห็นบ่คะบ่บ่สิเห็นสายโทรศัพท์บางหน้าเจ้าของอยู่ถือวืออยู่ คือ คือไม่ไม่ไม่ทำให้คนรู้รู้สึกอยากจะร่วม อยากจะมีความสุขกับเขาเขาความสุขอยู่คนเดียวอะนะครับ เก็บเรื่องเล่าในที่ทำงานมาโอ้เหนื่อยค่ะ วันนี้ทำงานหนักค่ะเออรู้สึกท้อแล้วล่ะ งานก็หนัก คนมาดูคลิปก็ไม่ค่อยมี ไลฟ์สดก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร เหนื่อยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะมาพูดหรอก แต่ก็ไม่พูดก็ไม่ได้ จะไม่ไม่ไลฟ์ก็ไม่ได้ เดี๋ยวนาทีไม่ถึง ก็ต้องการอยู่หกหมื่นนาทีเพื่อนว่ะ มันต้องเปลี่ยนตัวเองให้มันน่าสนใจกว่านั้น คุณจะไปพูดเรื่องส่วนตัวให้คนฟังคือเพื่ออะไร แล้วแล้วถามหน่อยผมถามกลับไปเลยว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทที่อยากจะยิงแอดโฆษณาเข้ามาในคลิปคุณอ่ะ เขาจะซื้อไหมคลิปแบบเนี้ย ความยาวของวีของวิดีโอต้องมีอย่างน้อย สาม นาทีนะ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดแล้วนะนะครับสี่ครับ การมีส่วนร่วมนะ การแชร์การแสดงความคิดเห็นแล้วก็ต้องมีการดูจนจบ ถ้าคลิปวิดีโอของคุณที่ส่งตรวจเข้าประกวด ตอนที่ได้รับการตั้งค่าแล้วจะตรวจสอบ สิบสี่ วัน ไม่มีคนดูจบเลย คุณจะฝันว่าสิพาน ห้า คุณภาพของวิดีโอ วิดีโอควรมีคุณภาพสูงในด้านของภาพและเสียงที่มีการจัดทำเนื้อหาอย่างมืออาชีพ ต้องวางแผนหน่อยไหมต้องวางแผนการถ่ายทำการวางกล้องการใช้เสียงโมเมนต์รถทุกท่านครับวันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีกล้วยบวชชีก็ต้องรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่มันมันก็ไม่มีคุณภาพ บางครั้งก็คนด่ากันอยู่ข้างหลังคุณหนีหนีได้ด่ากันอยู่ข้างหลังเลยยังสำหรับคลิปนี้ก็ยังเบาตืมอยู่นะครับ นั่นคือเสียงรบกวน อยากใส่เพลงตัดต่อไม่เป็นเอาโทรศัพท์มาเปิดข้างๆ เอา เอ็ม พี สาม เอาลำโพงมาเปิดข้างๆ นั่นไม่ใช่การตัดต่อ แต่เป็นการทำเสียงรบกวนให้ตนเอง เขาเรียกว่าน้อยวิดีโอคุณก็ไม่ผ่าน เข้าใจไหมครับ คนที่ไม่ผ่านการสมัครโฆษณาในสตรีม คุณไปทำคลิปวิดีโอที่มีความยาวอย่างน้อย สาม นาทีลงบ้างนะ ไม่มีเลยบางคนอ่ะ ผมเข้าไปดูแล้ว อาจารย์คนอื่นกับบ่มีได้ล่ะ มูเขาหน่อยไหม คุณไปดูคลิปเขาละเอียดทุกคลิปเลยเหรอนะครับ เขาว่าว่าฉัน <laughs> ระวังนะคุณจะคุณจะเสียโอกาสเพราะเขาว่าเนี่ยเขาว่าน่ะจักไผว่า คุณต้องอิงตามมาตรฐานสากล ถ้ามาตรฐานอย่างวิดีโอสตรีมเนี่ยมาตรฐานจริงๆคือแนวนอนนะ ไม่ใช่แนวตั้งด้วย ถ้าใครเป็นคนมาตรฐานน่ะมันจะผ่านเร็ว